อย่าไปคิดว่าเขาขึ้นเงินเดือนรัฐบาลขึ้นเงินเดือนแล้วข้าราชการเนี่ยจะทำงานขยงขยันอะไรมากขึ้น อาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งนะฮะที่ว่าเมื่อไม่มีข้อกังวลแล้วก็ตั้งใจทำงานนะไม่ใช่ว่าทำงานครึ่งวันแล้วก็ไปหารายได้ครึ่งวันรายได้เสริมอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าในเรื่องของการประสิทธิภาพมันขึ้นอยู่กับความสำนึกของข้าราชการ
อืมอืม
ประสิทธิภาพของหัวหน้าส่วนราชการอยู่ที่ว่า ถ้าหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยหัวส่ายหางกระดิก
อ่า
ถ้าหัวก็ยังอย่างนั้นนะพอขึ้นเงินเดือนให้ก็ยังทำงานไปเรื่อยๆนะอะไรมีอะไรต้องตัดสินใจต้องอะไรก็ไม่กล้าตัดสินใจ
อืม
กลัวโน่นกลัวนั่นกลัวผิดไม่กล้าทำ
อืม
นะอย่างนี้ก็ขึ้นเงินเดือนไปก็เสียเปล่า
อืม
ผมคิดว่าถ้าบางคนมันเป็นเขาเรียกนิสัยสันดานนะเคยชินน่ะธุระไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่แล้วก็ถ้าใช่หน้าที่บางทีก็เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวทำทีหลังไม่มีใครมาติดตามมันก็จะเป็นอย่างนี้เช้าชามเย็นชามมันก็ต่อให้ขึ้นเงินเดือนเสร็จมันก็เช้าเมาเย็นเมาได้